สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนของเราในวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนต่อยอดนะคะจากสัปดาห์ที่ผ่านๆมานะคะ วันนี้จะยังเรียนอยู่ในส่วนของตี้ปาเคอร์นะคะ บทที่8 买衣服 เกี่ยวกับการซื้อเสื้อผ้านั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เราจะเรียนในหน้าที่60 และ 61 นะคะ ก็จะเรียนในหัวข้อของบทเรียนหรือบทอ่านนะคะ ขึ้นหัวข้อชาวจีชื่อฉางนะคะ ชาวจีชื่อฉางนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ ห้างสรรพสินค้า นะคะ ห้างสรรพสินค้านะคะ ชาวจีชื่อชางซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ขออนุญาตด้วยขอโทษด้วยนะคะ ชาวจีชื่อชางซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เดี๋ยวในวันนี้เรามาดูเนื้อหาที่เราจะเรียนกันดีกว่าค่ะ ก็จะอยู่ในหน้าที่60 61 นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนะคะ หน้าที่ 60 นะคะ เขาบอกว่าม่านกู有很多超级市场，超市里的商品很丰富，吃的、穿的、用的，样样都有นะคะ曼谷有很多超级市场，超市里的商品很丰富，吃的、穿的、用的，样样都有นะคะ เขาบอกว่าม่านกูนะคะ ก็คือกรุงเทพมหานครนะคะ โยแปลว่ามีเหินตัวแปลว่ามากๆนะคะ ชาวจีชื่อฉางก็คือ ซุปเปอร์ มาร์เก็ตนะคะ ชาวชื่อนะคะ ชาวชื่อก็จะแปลว่าห้างนะคะ หลี่แปลว่าในนะคะ เตอะแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ แปลว่าของ ช่างผินก็จะแปลว่าผลิตภัณฑ์หรือสินค้านะคะ เหินแปลว่ามากนะคะ เฟิงฟู่คืออุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ในที่นี้ก็คือเยอะแยะนะลูกนะ เยอะแยะนะคะ ชื่อเตอะ ชื่อเตอะก็คือ การกินนะคะ หรือพวกอาหารนะคะ ฉวนเตอะ ฉวนเตอะก็คือการสวมใส่หรือพวกเสื้อผ้านะคะ ย่ง ก็คือใช้นะคะ เตอะแสดงความเป็นเจ้าของ ย่างย่างในที่นี้ก็คืออย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ตัวแปลว่าทั้งหมด โยแปลว่ามีนะคะ ก็คืออย่างนั้นอย่างนี้ก็คือมีหมดเลยนะคะ ของใช้อย่างนั้นอย่างนี้มีหมดนะคะ เขาบอกว่า曼谷有很多超级市场，超市里的商品很丰富，吃的、穿的、用的样样都有นะคะ เขาบอกว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยมีซุปเปอร์มาร์เก็ตเยอะมากนะคะ ในห้างเนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นสินค้าเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกินเสื้อผ้าหรือแม้แต่ของใช้ คือมีหมดทุกอย่างนะคะ ต่อไปบอกอีกว่า 超市里的肉鱼非常新鲜，水果蔬菜干干净净，购物车和篮子摆放的整整齐齐นะคะ超市里的肉鱼非常新鲜，水果蔬菜干干净净，购物车和篮子摆放的整整齐齐นะคะ เขาบอกว่า ชาวชื่อหลี่ก็คือในห้างเนี่ย เตอะแสดงความเป็นเจ้าของแปลว่าของโรแปลว่าเนื้อนะคะ ชาวชื่อหลี่เตอโร่ก็คือเนื้อที่อยู่ในห้างนะคะ หยีแปลว่าปลา เฟยฉางแปลว่ามากนะคะ ซินเซียนแปลว่าสดใหม่ ชุยกัวแปลว่าผลไม้นะคะ ชูช่ายแปลว่าผัก การการจิ้งจิ้งนะคะ ตัวนี้แปลว่าสะอาดสะอ้านนะคะ ความจริงอ่ะลูก มันเกิดจาก เขาใช้คำว่าการจิ้งมาย้ำนะคะ เพื่อเน้นว่ามันสะอาดจริงๆนะคะ ก็เลยเป็นการกลางจิ้งๆนะคะ ความจริงคำว่าสะอาดอะพูดคำว่าการจิ้งเฉยๆก็ได้ เหมือนในบทความเนี้ยเขาเล่นคำให้หนูดูแล้วรู้ว่า อ๋อ พวกผักแล้วก็ผลไม้เนี่ยมันกันการจริงๆนะ มันสะอาดสะอาดนะคะ ต่อไปเขาบอกว่าโก้อู้เชอก็คือรถเข็นนะคะ เหอแปลว่าและนะคะ หลานจื่อก็คือตะกร้านะคะ ป่ายฟางก็คือแขวน เตอะ เป็นคำเสริมนะคะ ว่าแขวนเป็น เจิงเจิงฉีฉีนะคะ เป็นระเบียบ เรียบร้อยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น超市里的肉鱼非常新鲜，水果蔬菜干干净净，购物车和篮子摆放得整整齐齐นะคะ เขาบอกว่าในห้างเนี่ยเนื้อก็จะเนื้อในห้างเนี่ยมัน ปลามันก็จะสดมากเลยนะ พวกผลไม้พวกผักเนี่ยก็จะสะอาดมากนะคะ ในส่วนของรถเข็นแล้วก็ตะกร้าเนี่ยก็จะวางไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ต่อไปบอกอีกว่า每个星期超级市场都有不同的特价商品，有时候还有买一送一นะคะ เขาบอกว่า每一个星期超级市场都有不同的特价商品，有时候还有买一送一นะคะ每个星期นะคะ แปลว่าทุกๆสัปดาห์ 超级市场ก็คือ ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ 多แปลว่าทั้งหมด 有แปลว่ามี 不同ก็คือไม่เหมือนนะคะ เตอะแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ เทอเจียนะคะ ก็คือสินค้าพิเศษ ชางผินก็คือผลิตภัณฑ์นะคะ ชางผินก็คือผลิตภัณฑ์ เทอเจียชางผินก็คือสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ราคาพิเศษนะคะ โยฉือโฮแปลว่าบางครั้ง นะคะ หายโย ยังมีนะคะ หมายอีซ่งอีนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในคำศัพท์ของเรา แปลว่าซื้อ 1 แถม 1 นั่นเองนะคะ เขาบอกว่า 每个星期超级市场都有不同的特价商品นะคะ有时候还有买一送一นะคะ ก็คือในทุกๆสัปดาห์เนี่ยที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็จะมีสินค้าที่แบบมีราคาพิเศษหรือผลิตภัณฑ์ราคาพิเศษเนี่ย ไม่ค่อยจะซ้ำกันนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยก็จะมีแบบ ซื้อ1แถม1ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ หน้า 61 เขาบอกว่า 超市里的东西不仅价格便宜还可以退换นะคะ超市里的东西不仅价格便宜还可以退换นะคะ เขาบอกว่า超市里ก็คือในห้างนะคะ เตอแสดงความเป็นเจ้าของแปลว่าของ ตรงฉีก็คือสิ่งของนะคะ ชาวชื่อหลี่เตอตรงฉีก็คือของในห้างนะคะ ปู้จิ่งก็คือไม่เพียงแต่ เจี้ยเก๋อก็คือราคา เพียนอี้ถูกนะคะ หาย ยัง เขยอีแปลว่าได้ ทุยห้วนคือการเปลี่ยนนะคะ เขาบอกว่าชาวชื่อหลี่เต๋อตงฉี不仅价格便宜还可以退换นะคะ ของในห้างเนี่ยไม่เพียงแต่ราคาถูกนะ แต่ยังสามารถที่จะเปลี่ยนได้ด้วยนะคะ ต่อไปเขาบอกว่า每个周末妈妈都去逛超市买东买西นะคะ每个周末妈妈都去逛超市买东买西นะคะ เขาบอกว่า每个周末ก็คือใน每个ก็คือทุกๆนะคะ โจโม่คือวันหยุด每个周末คือในทุกๆวันหยุดนะคะ มาม่าแปลว่าแม่ ตัว ชี่ ก็คือไปนะคะ กว้าง ก็คือเดิน ชาวชื่อนะคะ ก็คือ ห้าง หรือซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ หมายตรงหมายซีอันนี้เราเรียนไปแล้วนะคะ ในส่วนของคำศัพท์นะคะ หมายตรงหมายซีแปลว่า ซื้อนู่นซื้อนี่นะคะ เขาบอกว่า每个周末妈妈都去逛超市买东买西นะคะ ในทุกๆวันหยุดเนี่ยคุณแม่ก็จะไปเดินที่ห้างตลอดนะคะ เพื่อซื้อนู่นซื้อนี่นะคะ ต่อไปเขาบอกว่า如今很多超级市场都有网上购物นะคะ如今很多超级市场都有网上购物นะคะ如今นะคะ อย่างเช่นนะคะ 很多มากๆ 超级市场ก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ 多แปลว่าทั้ง 有แปลว่ามี 网上แปลว่าเว็บเพจใช่นะคะเว็บเพจ 购物ก็คือช้อปปิ้งนะคะ เพราะฉะนั้น如今很多超级市场都有网上购物นะคะก็คือ อย่างเช่นซูเปอร์มาร์เก็ตหลายๆแห่งนะคะก็จะมีพวกอินเทอร์เน็ตหรือเว็บเพจสำหรับช้อปปิ้งโดยเฉพาะนะคะ打开网页把你要买的东西放进购物车付钱后超市会送货到家นะคะ打开网页把你要买的东西放进购物车付钱后超市会送货到家เขาบอกว่า打开นะคะแปลว่าเปิดนะคะ网页ก็คือเพจนะคะ把你นะคะให้คุณเย่าต้องการ买ซื้อเตอะแสดงความเป็นเจ้าของแปลว่าของตรงสีแปลว่าของหรือสิ่งของนะคะฟางจิ้นคือการวางนะคะโกอูเชอคือรถเข็นฟู่เฉียนฟู่เฉียนแปลว่าจ่ายเงินนะคะฟู่เฉียนแปลว่าจ่ายเงินโฮแปลว่าหลัง ฟู่เฉียนโฮก็คือหลังจ่ายเงินนะคะชาวชื่อก็คือห้างนะคะ หุ้ยส่งนะคะก็คือสามารถ ส่ง โฮก็คือสินค้า เต้าถึง เจียบ้านนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้นะคะ打开网页把你要买的东西放进购物车付钱后超市会送货到家นะคะ ก็คือแค่คุณนะคะเปิดเว็บเพจของ ลงไปนะคะแล้วคุณก็ดูว่าคุณอยากได้สิ่งของอะไรคุณก็กดวางนะคะหรือวางใส่รถเข็นเนาะหลังจากนั้นพอจ่ายตังค์นะคะห้างมันก็จะเอาไปส่งให้เราถึงบ้านเลย เนาะอันนี้ก็จะเป็นความสะดวกสบายของห้างที่จีนนะคะเดี๋ยวเราซื้อขออนุญาตทบทวนให้หนูอีกหนึ่งรอบนะคะก่อนที่จะให้การบ้าน ขึ้นหัวข้อชาวจีชื่อฉางนะคะซุปเปอร์มาร์เก็ต เขาบอกว่า曼谷有很多超级市场，超市里的商品很丰富，吃的、穿的、用的，样样都有。超市里的肉鱼非常新鲜，水果蔬菜干干净净，购物车和篮子摆放得整整齐齐。每个星期，超级市场都有不同的特价商品，有时候还有买一送一。超市里的东西不仅价格便宜，还可以退换。每个周末，妈妈都去逛超市买东买西。如今，很多超级市场都有网上购物，打开网页，把你要买的东西放进购物车，付钱后，超市会送货到家นะคะ อ่ะก็จะแปลให้นะคะ เขาบอกว่าชาวจีชื่อฉางก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เขาบอกว่าที่กรุงเทพมหานครนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตจะเยอะมากนะคะ ซึ่งในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์หลากหลายอย่างนะคะ เยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกินเสื้อผ้าหรือของใช้นะคะ ก็คือมีหมดเลยนะคะ แล้วเนื้อในห้างนะคะ ก็จะเป็นเนื้อปลาก็จะสดใหม่นะคะ ผลไม้ผักก็จะสะอาดสะอ้านนะคะ ในส่วนของรถเข็นกับตะกร้าเนี่ยก็จะวางไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย และในทุกๆสัปดาห์เนี่ยในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยก็จะมีของลดราคาที่มันแบบไม่ซ้ำกันนะคะ บางครั้งก็จะมีของที่แบบซื้อ1แถม1ด้วย เขาบอกว่าในห้างนะคะของอ่ะไม่เพียงแต่จะถูกเท่านั้นนะ แต่ยังสามารถที่จะเปลี่ยนได้อีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในทุกๆวันหยุดเนี่ยคุณแม่เนี่ยก็เลยจะชอบมาเดินที่ห้างมากเพื่อที่จะซื้อของ อย่างเช่นทุกๆวันนี้นะคะ อินเทอร์เน็ตมันก็เข้ามาแล้วเนาะ มันเข้ามามีบทบาทอะค่ะ ห้างสรรพสินค้าหรือซูเปอร์มาร์เก็ตส่วนใหญ่ก็จะมีเว็บเพจสำหรับซื้อของออนไลน์นะคะ แค่เราเปิดแค่เพจนะคะ แล้วก็ไปดูของที่เราต้องการหลังจากนั้นก็กดลงตะกร้า พอจ่ายตังค์เสร็จ ห้างเขาก็จะนำส่งสินค้าให้เราถึงบ้าน อันนี้ก็จะเป็นความสะดวกสบายในทุกวันนี้กับอินเทอร์เน็ตนะคะสำหรับการบ้านที่เราซื้อจะให้หนูในวันนี้นะคะ ก็คือจะให้หนูนะคะ อ่านบทเรียนนะคะ พร้อมแปล ในหัวข้อชาวจี